ไปซื้อทุเรียนกัน ไปไหม ไป กินไหม กิน โอเค อร่อยไหม อร่อย ทุเรียนนะ ใช่
ซื้อทุเรียนใช่ป่ะ
ว้าว
อยากกินกันเหรอ
โอเค ทุเรียน ทุเรียน
ไหนกินโชว์ดิ
อร่อยมาก
อร่อยมากใช่ไหม เยี่ยม เป็นไง กรอบนอกนุ่มในเหรอ
เปรี้ยวปาก เปรี้ยวปาก